ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ปีที่ประเทศไทยควรจะเฉลิมฉลองความรุ่งโรจน์แห่งกึ่งพุทธกาล เสียงสวดมนต์ควรจะกึกก้องทั่วแผ่นดิน แต่สิ่งที่ดังกว่ากลับกลายเป็นเสียงโห่ร้องสาปแช่งจากความโกรธแค้นของประชาชน วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย วันที่ถูกจารึกว่าเป็นวันอัปยศของประชาธิปไตยไทย นี่ไม่ใช่แค่การโกงเลือกตั้งธรรมดา แต่มันคือปฏิบัติการระดับชาติที่ถูกออกแบบโดย รัฐพันลึก เพื่อค้ำจุนอำนาจที่กำลังสั่นคลอนของชนชั้นนำ จากไพ่ไฟสู่พลร่ม และปริศนาไฟดับตอนนับคะแนน เหตุการณ์นี้จะเปลี่ยนโฉมหน้าการเมืองไทยไปตลอดกาล แต่ก่อนที่จะเข้าใจว่าทำไมการโกงเลือกตั้งจึงเกิดขึ้นอย่างมโหฬาร เราต้องย้อนกลับไปดูโครงสร้างอำนาจที่เปราะบางที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย มันคือสภาวะการเมืองสามเส้าในยุคนั้น
ยอดพีระมิดคือจอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีผู้เป็นสัญลักษณ์สุดท้ายของคณะราษฎร แต่ฐานอำนาจของเขากำลังถูกเซาะกร่อนบ่อนทำลาย เขาต้องการสร้างความชอบธรรมใหม่ผ่านการเลือกตั้งเพื่อให้โลกเสรีนิยมและสหรัฐอเมริกายอมรับ ขุนพลข้างกายด้านขวาของเขาคือพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์บุรุษผู้เปลี่ยนกรมตำรวจให้กลายเป็นกองทัพ ผู้มีวาทะเด็ดว่าภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ไม่มีสิ่งใดที่ตำรวจไทยทำไม่ได้ เขาคือกุญแจสำคัญของปฏิบัติการครั้งนี้ในฐานะเลขาธิการพรรคเสรีมนังคศิลา และขุนพลข้างกายด้านซ้ายคือจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ผู้กุมกำลังรบหลักของกองทัพบก ที่เริ่มสร้างคะแนนนิยมอย่างเงียบๆเพื่อรอคอยจังหวะ
จอมพลป.รู้ดีว่าถ้าเขาแพ้เลือกตั้งครั้งนี้เขาจบเห่แน่ เพราะตัวเองไม่มีกองกำลังในมือจริงๆเหมือนเผ่าหรือสฤษดิ์ ดังนั้นพรรคเสรีมนังคศิลาจึงต้องชนะ ชนะด้วยวิธีการใดก็ได้
คำสั่งลับถูกส่งตรงไปยังข้าราชการและผู้นำท้องถิ่นทั่วประเทศว่าพรรคต้องชนะ และนั่นคือกำเนิดของนวัตกรรมการโกงที่ซับซ้อนที่สุดในยุคนั้น กลยุทธ์ที่หนึ่ง ไพ่ไฟ มันคือบัตรเลือกตั้งผีที่ถูกกากบาทเบอร์ผู้สมัครพรรครัฐบาลไว้ล่วงหน้าจากโรงพิมพ์ รอจังหวะเผลอหรือช่วงชุลมุน แล้วยัดลงไปในหีบทีละปึก กลยุทธ์ที่สอง การเวียนเทียน โดยให้คนคนเดียวแต่ลงคะแนนได้หลายรอบ โดยใช้บัตรประชาชนใบเดียว หรือสวมสิทธิ์บัตรคนตาย วนเวียนลงคะแนนในหลายหน่วยเลือกตั้ง และกลยุทธ์ที่สาม คือพลร่ม ไม่ใช่ทหารโดดร่มแน่นอน แต่คือการขนคนจากจังหวัดอื่นมาหย่อนลงในพื้นที่เป้าหมาย เพื่อเติมคะแนนให้พรรคตนเอง
ยุคนั้นใครหือกับตำรวจไม่ได้นะครับ นักเลงอันธพาลคุมหน้าหน่วยเลือกตั้งกันเลยทีเดียว ใครเชียร์พรรคฝ่ายค้านจะโดนข่มขู่ บางคนโดนเอาขี้ไปป้ายหน้าบ้านก็มี บรรยากาศมันไม่ใช่ประชาธิปไตย แต่มันคือการสมคบคิดกันเพื่อเอาชนะฝ่ายตรงข้ามโดยคนที่ถืออำนาจรัฐ
แต่จุดพีคที่สุดเกิดขึ้นในวันนับคะแนน ณ หน่วยเลือกตั้งบางหน่วย ระหว่างการนับคะแนน จู่ๆไฟก็ดับลง และเมื่อไฟกลับมาติดอีกครั้ง บัตรเลือกตั้งในหีบกลับงอกเงยขึ้นมามากกว่าจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ คะแนนของผู้สมัครพรรครัฐบาลพุ่งขึ้นกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเป็นไปไม่ได้ทางสถิติ
ชัยชนะที่ได้มาด้วยกลโกง แปดสิบสาม ที่นั่งในสภา ไม่ได้นำมาซึ่งความมั่นคง แต่มันคือเชื้อเพลิงที่จุดไฟเผารัฐบาลในที่สุด ที่ธรรมศาสตร์ธงชาติถูกชักลงครึ่งเสา และธงดำถูกเชิญขึ้นสู่ยอด นี่คือสัญลักษณ์แห่งความตายแห่งประชาธิปไตย นิสิตนักศึกษาและประชาชนทนไม่ไหวอีกต่อไป พวกเขาเคลื่อนขบวนครั้งประวัติศาสตร์ มุ่งหน้าสู่ทำเนียบรัฐบาล ในที่สุด รัฐบาลประกาศภาวะฉุกเฉิน แต่จุดพลิกผันที่สำคัญที่สุดกลับมาอยู่ตรงที่ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ผู้ได้รับมอบหมายให้ปราบปรามประชาชน กลับเลือกที่จะไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของจอมพลป.
สฤษดิ์เดินเกมฉลาดมากนะครับ เขาเห็นแล้วว่าเรือที่ชื่อปอพิบูลสงครามกำลังจะจม เขาเลือกที่จะกระโดดออกมาและยืนข้างประชาชน วาทะ ทหารจะไม่ทำร้ายประชาชน ทำให้เขากลายเป็นวีรบุรุษในชั่วข้ามคืนเลยทีเดียวครับ
ความขัดแย้งจึงลากยาวมาจนถึงเดือนกันยายน หลังจอมพลสฤษดิ์ได้รับคำชื่นชมจากประชาชน ในที่สุดเขาก็ยื่นคำขาด และทำการรัฐประหารในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อย ปิดฉากระบอบจอมพลป.และเผ่าศรียานนท์ที่ต้องลี้ภัยไปต่างแดนตลอดกาล การรัฐประหารครั้งนั้นไม่ได้เป็นเพียงการเปลี่ยนตัวผู้นำ แต่มันคือจุดสิ้นสุดของคณะราษฎร และการเริ่มต้นของระบอบเผด็จการทหารเต็มรูปแบบของจอมพลสฤษดิ์และสืบทอดอำนาจต่อมายังจอมพลถนอมกิติขจร จนเกิดเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ในที่สุด
สู้เข้าไป อย่าได้ถอย มวลชนคอยเอาใจช่วยอยู่ รวมพลังทำลายเหล่าศัตรู พวกเราสู้เพื่อความยุติธรรม เราเดินเคียงบ่าเคียงไหลก้าวเข้าไปด้วยใจมุ่งมั่น เขาจะฟาดเขาจะฟันพวกเราไม่ฟันพวกเราสู้ตาย
การเลือกตั้ง สองพันห้าร้อย ทิ้งมรดกบาปไว้ให้สังคมไทย สังคมที่มีคนพร้อมจะฉวยโอกาสจากการเลือกตั้ง และใช้กลโกงที่ได้เรียนรู้จากอดีต ปรับรูปแบบเพื่อนำมาใช้ สมคบคิดกับระบบรัฐราชการ เพื่อให้ได้เปรียบฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง และยึดกุมอำนาจรัฐไว้ โดยไม่สนใจคะแนนเสียงที่บริสุทธิ์ของประชาชนอีกต่อไป